เป็นผู้นำบุญะนักเรียนโรงเรียนฝันในฟันวิทยาอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีัครั้งแรกปี2528จากการชักชวนของอาจารย์ทองเย็นวิทยาพันธ์ยมแม่ของหลวงพี่ทานินแต่ผมเ,ยเคยบวชเป็นสมณรนนและธรรมธายาธที่วัดพระธรรมกายซึ่งผมมีพี่สาวคนโตปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว พี่สาผมเป็นคนขยันประเาดเรินชอบเฉลือเพื่อนบุคคลนะแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนที่ใกลชิดขวัดปีสองห้าครับทุกครั้งที่วัดมีบุญอะไรพี่สาก็จะเป็นต้นบุญในการเชิญชวนคนแม่และน,น้องน้องก่อนเสมอเช่นรลอหลวงพ่อวัดปากน้ำทองคําซื้อที่ดินเลี้ยงพระแสรูปสร้างพระประจำตัว สร้างองค์พระบูชาครูร่วมบุญเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีสภาธรรมกายสาคกลแล้วก็ช่วยปิดยอดกองกระถิมิหารหลวงพ่อวัดปากน้ำแล้วก็ช่วงหลังก็ได้ทำบุญวิหารคุณยายกระถินสี่กองบุญสร้างพระถวายพระสังฆาธิการสององค์แล้วก็ทำเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยเมื่อครั้งพิสามีชีวิตอยู่ก็ทำหน้าที่เชิญชวนสาธุชนมาร่วมงานบุญใหญ่และทำหน้าที่เป็นผู้นำรถ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็ここเกิดขึ้นเมื่อวันที่26มีนาคม2545ก่อนโรงเรียนเปิดอายุขณะนั้น31ปีมุคคลนได้เชิญชวนมาทำความสะอาดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวาสุขวาน,นิชก็รองรับเยาวชนที่จะมาใช้ในการอบรมหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วก็จะเดินๆการการบแ,แล้วก็รพี่สาวหายไป และทราบอีกครั้งหนึ่งมาได้พบศพที่ฐานน้าหน้าวัดแห่งหนึ่งห่างจากศูนย์ปฏิบัติธรรมไปหลายกิโลเมตรอยากขอความเมตตาทราบว่าพี่สาวทําบุพกรรมอะไรจึงต้องจมน้าตายครับและจะยังต้องรับผลกรรมอีกหรือเปล่าครับบุญอะไรที่ช่วยพี่สาวได้รับผลบุญนั้นขณะนี้พีส่สาวอยู่ในภพภูมิไหนและก็มีเพิ่มเติมว่าศูนย์ผาสุขวันนิดเริ่มต้นในปี2543 เมื่อหลวงพ่อกิติพุโทโธได้อนุญาตหมู่คณะใช้ที่ดินผืนหนึ่งมีพื้นที่ประมาณ4ี่สิบไร่เศษในการจัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเจ้าของที่ดินผืนนี้คือนางสาวนิพาภาสุวรณิชถวายไว้ให้กับหลวงพ่อกิติพุโทโธสภาพเดิมเป็นบ้านร้างที่สุดโทรมมากหมู่คณะเห็นว่าบรรยากาศเงียบสงบดีด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดแม่น้ำแม่กลองจึงได้ลงมือปรับปรุงสถานที่้างับปฏิบัติธรรม ในช่วงที่ก่อสร้างนั้นคนงานต่างๆ,ๆมักจะได้ยินเสียงคนเดินตลอดเวลา oh. แต่ก็มองไม่เห็นว่าจะมีทำ <Okay. S 1> ให้ชาวบ้านแถวนั้นก็ยังไม่ค่อยจะกล้ามาต่รมาก็สร้างในภายหลังว่าคุณทิพาสมัยมีชีวิตเป็นคนรักสถานที่นี้มากและเรื่องความสะอาดของสวนผลไม้ก็ไม่มีใครสู้ได้ <Okay. S 1> จนกระัใครก็ยอมรับเมื่อเวลากลางคืนก็จะตื่นขึ้นมาคอยระมัดระวังไม่ให้ใครมาขโมยของและผละไม้ซ oh. ึ่งที่บ้านตัวเองเปิดเป็นร้านค้าอยู่ริมแม่น้ําด้วย จนกระทั่งคืนหนึ่งคุณนิพายก็ได้ยิงขโมยคนหนึ่งเสียชีวิตบริเวณบ้านพักแ oh. ต่ว่าไม่นานน้องสาวซึ่งตาบอดทั้งสองข้าก็มาเสียชีวิตตกน้ําที่ท่าน้าหน้าบ้านโ oh. ดยในวันที่เกิดเหตุก็ไม่มีใครเห็นคือน้องสาวคุณนิพาน oh. เมื่อจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ไม่นานวันที่26มีนาคม2545 oh. ก็มีผู้นาบุญคือพี่สาวในเคสตัดดี้ได้เสียชีวิต้วยการตกน้ําโดยไม่มีใครเห็นเช่นกัน ทันไม่อีกประมาณหนึ่งเดือนวันที่ยีบสองเมษายนสองห้ายสี่ห้าผู้นำบุญลูกพรรชที่หลวงพ่อเคยฝันได้ฝันว่า้าเด็ไปอยู่ดูสิบบุรีคือป้าจุรีรัตน์ก็มาเป็นลมที่นี่แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกทําให้หลายคนทราบข่าวก็เกิดความกลัวขณะน,นี้สถานที่นี้เปิดเป็นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกวันโดยเฉพาะวันศุกร์จะเป็นวัน,นรวมคนได้มาซึ่งจะมีคนใหม่ๆม,ม,มาเสมอและใช้เป็นที่รวมใจประชุมง,งานของชาวจังหวัด พระราชบุรีด้วยครับแทบทุกสุขเสาที่จะเป็นใช้เป็นที่อบรมเยาวชนซึ่งเริ่มเป็นที่รู้จักในสถาบันการศึกษาหลายแห่งแล้วช่วงปิดเทอมเดือนพษาที่ผ่านมาก็ได้มีการจัดอบรมสมณีธรรมทาญาคขณะนี้ก็ยังมีพระเนนอยู่ประมาณ60สิบรูปครับขอกลับเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่อเพิ่มเติมอีกว่ามีคนกล่าวว่าสถานที่นี้เฮี้ยนครับถึงมีคนเสียชีวิตบ่อย ความจริงนะ่ยมันเป็นอย่างไรครับ,รบสระชาชนบางส่วนมีความเชื่อว่าคนที่จมน้ําตายจะเป็นผีพลายน้ําครับคอยมาดึงคนที่ตกน้ําไปตายแทนจริงหรือไม่เสียงเหมือนคนเดินที่ได้ยินในเวลากลางคืนเป็นเสียงอะไรัรจนปัจจุบันนี้ก็ยังพบกันหลายคนเคยได้ยินเสียงเนยะครนี่ก็เป็นเรื่องราวในสถิติแล้วก็มาฟังกันเลยพูดตายก่อนตาย ก็ถือกระป๋องจะไปตักน้ำมาซักผ้าแล้วก็จะนำมาทำความสะอาดศูนย์รบ,บริเวณนั้นน้ำมันเชี่ยวกรากเกิดพลาดพลัดตกจากฝั่งแล้วก็จมน้ำตัวก็ว่ายน้ำไม่เป็นห<อ>น้าก็พลัดไปในจังหวะที่ไม่มีใครเห็นเลยขาดใจตายไม่มีผีมาดึงขาครับ และบริเวณนี้ก็ไม่มีผีพรายมาคอยดึงครับไม่มีผีและผีไม่มีอารมณ์มาดึงอย่างนี้หรอกครับแต่ด้วยจิตใจที่ดีงามและรักบุญบุญก็เลยส่งผลจมน้ำตายก็เหมือนหลับไปครับและตื่นมาอีกทีกลางวิมานทองเฟสสองเป็นเทพธิดาชั้น ดาววดิงดาวดิง,ดาดงสาธุซึ่งหลังจากตายไปแล้วญาติก็มีความรู้สึกว่าเธอหายต๋อมไปเลยเนะีครับไม่เห็นมาวนเวียนให้มารู้เรื่องเลยหรือมาบอกสักหน่อยว่าไปอยู่แถวไหนครับยังวนเวียนเป็นผีพลายคอยดึงหรือเปล่าก็เพราะว่าไปดาวดิงแล้วครับหมดอารมณ์ที่จะมาแอวในเมืองมนุษย์ รายในเมืองมนุษย์เนีกลิ่นมนุษย์มันเหมน็นและกำลังเพลิดเพลินชมสมบัติอันเป็นทิพย์อยู่ในวิมานอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็มาดูบุพกรรมแ้วทำอะไรให้จมน้ําตายเนี่ยทัทง้ทงๆทงีททท่ไม่มีเจตนาที่จะไปจมน้ําตายกันเลยนะแต่ว่ายะเลยในฝันในฝันนะฝันในฝันเล่าฝันในฝันก่อนนั่งธรรมะในอดีตเป็นหญิงสาว สวยแฟนน่มรูปรอไปเจอคนรักใหม่ทำให้ตัวอ,อกหักเศร้าเสียใจทำใจไม่ได้ก็เลยไปโดดน้ำตายฆ่าตัวตายหนีทุก หนีเสือปะจระเข้ทุกพระอกหักและไปโดดน้ำตายหลังจากไปใช้กรรมอะไรมายอะแยะนี่ก็คือเศษกรรมที่จะต้องมาฆ่าตัวตายแล้วก็ต้องฆ่าตัวตายกันอีกหลายครั้งในทีเดียวแหละโอ้อยไปอกหักอกดอกอะไรนะลุงนะ <laughs> แล้วก็ภาษิตโบราณเนี่ยเดี๋ยวนี้เลิกใช้เรัะ เสียทองเท่าหัว <laughs> อย่าไปเสียน้ำแพง <laughs> เอามาหล่อซะก็ <laughs> เอามาหล่อลวงปู่ทั้งหมดเลยฮ <laughs> ักเขาก็ได้ดอดเดอไม่ต้องไปดอดเดัอเมื่อ <laughs> เขาไม่รักเราเราก็ <laughs> ไม่รักแล้วก็เฉยเฉยอย่าไปโกรธไปเกลียดก็อย่าไปเศร้าโศกเสียใจ <laughs> ทำร้ายตัวเองไอ้แม่เจ้ามันจะเป็นวิบากกัน เนี่ยทำไปด้วยความไม่รู้โมหะจริตเนี่ยตายแล้วก็ไปอบายด้วยแล้วก็เศษกรรมก็จะต้องมาเกิดอย่างนี้นะมันเป็นผังติดตัวเนี่ยมาแพ้เขาอะถ้าหากอกหักต้องโดดน้ําเนี่ยผังเนี่มันก็ติดมาเนี่ยจะต้องโดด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 ตายโดดตายโดดตายเกิดชาติไหนไม่ได้ทําบุญไว้แล้วไม่มีจิตใจดีงามเหมือนชาตินี้โดดตายอาตายไม่ได้ไปดาวดึงเนี่ย ไปอบายและยุ่งยานะลูกนะที่คนนิยมมาตายตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะสถานที่นี้เฮียนครับแล้วก็เพราะว่าทุกคน,นมีกรรมเป็นของตัวเองมาถึงตรงนั้นมันก็ตายพอดีมันมากรรมมันหมดอายุไขเ,เข้าตายที่มีความรู้สึกว่าใครนมาเดินบนเวียนนั้น ตอนที่คนงานยัามาก่อร้างแต่เดิมบ้านตรงนี้เป็นบ้านล้างนะครับแล้วต่อมาก็มีคนงานคนงานก็ต่อไฟตอนกลางคืนครพระตพอต่อไฟเสร็จมันก็สว่างครับ <laughs> ครับพระสว่างความมืดก็หายไปครับ สัตว์ที่หากินยางคืนคือแมลงมันจะมาจับคู่กันมันก็บาที่ไฟสัตว์ประเภทที่กินแมลงมันก็มาเลยไอ้ที่จะมาแล้วมันรู้สึกเหมือนคนเดินมันจะต้องมาเลื้อยคลานมามันเลื้อยผ่านใบไม้ใบนั้นใบนี้ใบนู้นคนมองไม่เห็นแต่หูได้ยิน อใช่เลยเพราะมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องนั่นตกน้ำตายอนั่นโดนยิงตายตรงนั้นไอ้ตรงนั้นมาลมไม่ตายแต่ไปตายที่อื่นหลายหลายเรื่องบรรยากาศชวนให้คิดว่ายังอยู่แถวนี้แล้วกำลังจะได้วนเวียนแต่จริงๆแล้วคือจริงจบสัตว์เลื้อยคลานคือมันออกมาหากินเพราะตัวเล็กบางใหญ่มันก็มันมองม่กลจะเห็นนะ มันก็คลานมาบนใบไม้เพื่อหาอาหารจำาแรงกินก็แถวนั้นเองไม่มีวิญญาณไหนมาเดินครับคุณนิพาที่ตายแล้วนะก็ไปตามกรรมไม่ได้มาเฝ้าสวนตอนนี้เธอเนะี่ยไปเกิดเป็นยักษ์เนีในชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วเป็นยักษ์ผู้หญิงครับนี่นะมันงั้นไปบายนะั่นแหะแต่ว่าได้ถวายที่นี้ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ส่วนน้องสาวที่ตาบอดและตายตามนะ่ะไม่แชร์อะไรหรอกมองไม่เห็นก็ตกน้ําตายแหละมองไม่เห็นแล้วก็ไปเดินแถวๆไอริมตลิ่งนะก็พาตกได้ว่นมองไม่เห็นตาบอดสองข้างนะ่ะหล่นตกไปไม่ได้มีผีพงผีพายอะไรบัตตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วเป็นกรรมเก่าของเธอเนะี่ยในอดีตเนะี่ยเธอเคยเป็น คนที่มีความรักรุนแรงแม่อนุญาตให้สามีเนี่ยไปมีแฟนเยอะๆมีเมียน้อยเมียมากแต่พอไปมีเขาก็ช้ำใหญหงุดหงิดเลยจ้างวานคนเนี่ยเอายาพิษไปสาดใส่ภรรยาน,น้อยจนตาบอดภรรยาน,น้อยก็ตาบอดสมใจแล้วก็ วางแผนชวนมาลิมน้ำพลักตกลงไปในน้ำตายโ<อ>ดยไม่มีใครเห็นนี่ก็ตายแล้วก็ไปอาบายขึ้นมาจากอาบายนี่ก็เป็นเศษกรรมแล้วนะครับของน้องสาวทิตาบอดอที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้เนี่ยไม่มีผีสางมีแต่เทวดาข้าอนุมโมทนาสาธุก,การ